เราเปลี่ยนตัวเองให้มีความสุขกันได้นะครับ ง่ายด้วย วันนี้เราก็จะมากับหนังสือเปลี่ยนตัวเอง หนึ่งในตระกูลเปลี่ยนตัวเองได้ใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ mini habit นิสัยจิ๋วของคนที่ประสบความสำเร็จ ปกติเวลาเราอ่านหนังสือพวกนี้ครับ เราจะดูผู้เขียนก่อนเลยว่าน่าเชื่อถือไหมอ๋อโปรไฟล์ของผู้เขียนเล่มนี้ก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญ มีลูกศิษย์ลูกหาเต็มเมือง เพราะฉะนั้นโอเคน่าเชื่อถือ สำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็คงมีหลายคนสงสัยว่าซ้ำกับ Atomic Habit อันโด่งดังไหม ตอบตรงนี้ก่อนเลยว่าไม่ซ้ำครับ ลองมาดูสารบัญ จะเห็นว่าเขาแบ่งเนื้อหาเป็นกลุ่มๆ คือนิสัยที่จะต้องพัฒนาในด้านต่างๆ เช่น ด้านงาน ด้านเงิน ด้านโชค ด้านความสัมพันธ์ นิสัยตอนเช้า นิสัยตอนกลางคืน แล้วก็เขาก็จะแบ่งหัวข้อให้อ่านง่ายๆ คือเนี่ยลองดูตัวอย่างก็คือ เออ แต่ละเรื่องเนี่ยมันก็จบในแค่หน้าเดียวหรือสองหน้านะ แล้วก็มีภาพประกอบด้วย ก็ยิ่งทำให้อ่านง่ายขึ้นไปใหญ่ ก็มาถึงคำถามสำคัญนะครับว่า มันช่วยพัฒนาตนเองได้จริงบ่อ้าย ก็พอได้เราให้ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันเป็นมันเป็นหนังสือแปลจากญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นบางอย่างมันเป็นนิสัยหรือเป็นวัฒนธรรมของญี่ปุ่น ซึ่งมันไม่เข้ากับไทย ก็เลยอาจจะใช้ไม่ได้ทั้งหมด ทีเนี้ยเราก็จะลองยกตัวอย่างเรื่องที่น่าสนใจมาให้ดูกัน สักสามเรื่อง อันแรกเลยเป็นนิสัยตอนเช้าครับ เขาบอกว่าให้ใช้เวลาตอนเช้าสามนาที วางแผนวันนี้ทั้งวัน ด้วยการจดบันทึกลงไป อันนี้มันมีเหตุผลซ่อนอยู่นะครับ คือที่ต้องเป็นตอนเช้าเนี่ย เพราะเรากำลังแบงค์ในหัวว่างๆ สบายๆ ไม่เหมือนตอนกลางคืนที่เครียดจากงานมาทั้งวัน มันก็จะวางแผนได้ไม่ค่อย work เท่าไหร่ เรื่องนี้ถือว่า work มาก คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ทำแบบนี้นะครับ อันที่สองที่ประทับใจเราคือเรื่องเงินชอบอันนี้ครับ เขาบอกว่าให้เราจดบันทึกที่มาที่ไปของการใช้เงินอย่างละเอียด นี่อันนี้มันเหนือกว่าบันทึกรายรับรายจ่ายอีกนะ ก็คือเรื่องนี้หนังสือหลายเล่มย้ำกันจริงๆ เพราะมันจะทำให้เรารู้ว่าเงินของเราแต่ละเดือนเนี่ยมันมีรูรั่วตรงไหน ตรงไหนควรตัด ถึงจะซื้อแค่ขนมวันละไม่กี่บาท แต่รวมแล้วทั้งเดือนทั้งปีมันมากอยู่นะ ลดลงหน่อยดีไหม ที่สามชอบเรื่องนี้ครับ พัฒนานิสัยตอนกลางคืน ก็จะพูดถึงเรื่องวิธีเข้านอนและเคล็ดลับในการนอนให้ไว ซึ่งได้ผลนะครับ ลองแล้ว และตรงนี้ยังมีประโยคที่เราชอบคือให้จำไว้ว่าคติคือนอนวันนี้ตื่นพรุ่งนี้ เออมันต้องเป็นอย่างนั้นดิ ถ้าเรานอนตีหนึ่งแล้วตื่นสายๆมันก็ไม่ใช่การนอนข้ามวัน ซึ่งมันจะไม่ดีต่อนาฬิกาชีวิต ก็คือเรียกว่าร่างกายมันจะไม่มีเวลาซ่อมแซมตัวเองเลย มาถึงบทสรุปนะครับสำหรับหนังสือเล่มนี้ลองสามข้อหนึ่งเลยก็คืออ่านง่าย สองไม่ซ้ำกับเล่มอื่นนะ มีเรื่องราวใหม่ๆเยอะแยะสามบางอันเนี่ยใช้แล้วชีวิตเออ happy อ่ะ ก็โอเคนะครับ น่าจะลองไปหามาอ่านกันดู ก็ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ